¡Es มือนี้จะพาทุกคนไปฮั่นในตำนานถ้<ห>าเป็นสมัยก่อนมันหมไปซาบอกเลยว่าบ่มีโตหนังจุดพิการห้องเบียร์สามดาวใครเคยเป็นลูกค้าประจำฮั่นนี่ใน่รายงานโตด่วนพอดีตอนนี้เพินนพ่นจัดโปรโมชั่นสุดคุม้มแอดก็เลยอยากมาบอกต่อในวันที่2และวันที่3เดือน10บสองพันสองห้าหนี้เพียงแต่ลูกค้าไปครบสี่คนสามสิบโตแล้วฟรีไปเลยเบียร์เล้าหกแก้วโปรโมชั่นนี้มีเฉพาะวันที่สองและสเดือนซ0บสองพันสองห้านี้เท่านั้นเด้อนี่้าแท็กหามมลละ่วนกันไปจองโตด่วนท้า,า,าว่าบบอยากพาและเริ่มตั้งแต่วันนี้ ห่เดือนซิเป็นต้นปลายเวลาสีโมงแรงจนถึงเก้าโมงแรงเพื่อนยังมีโปรโมชั่นซื้อ1ึแถมหนึ่งหแถมหกลังแถมลังและเพิ่นก็ยังมีการปรับปรุงเพิ่มเติมราคาอาหารลดลงถึง40%ิเปเซคุ้มแบบนี้บ่ไปบ่ได้แล้วทุกคนเอ้ยอาหารเพื่อนก็มีแต่แนวแซ่บมีให้เลือกหลากหลายเมนูบ่ววาจะเป็นหอยนางรมทองเื่องแซลมอนซาซิมิปลาเนึ่งบมักหนาวปลาซาบะเทะลิยากิกระเพาะปลากุ้งกระเบื้องและอื่นๆ่อีกหลายอย่างแหงมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บทั้งนั้นเลย กับกว้างวงกว้างวมีหลายมุมลายโซนให้เลือกนางโดยเฉพาะโซนถึงระเบียงนี่เด้อถ้ามาช่วงบรรยากาศดีๆเนี่นี่บอกเลยว่าโคชิวหรือว่าจะจองโต๊ะจันง,งานวันเกิด15คนขึ้นไปนทางหงเบียสามดาวจะแถมฟรีให้ทันทีเค้กนึ่งก้อนและเพิ่นก็ยังมีดนตรีโฟกซองให้ฟังตั้งสองสวงฉากแบบนี้ต้องหิฟเฝ้าเบจจันละเด้อทุกคนท่านเพิน่นแมนเปิดถูกมือตั้งแต่4โมงแรงจน6 11โมงเคืองกลางคืนจุดพิกัดแมนตั้งอยู่บ้านนาคามเมืองสีโคดหรือว่าอยู่ข้างของแฮมดาวคำเลจ้า Ah! Yeah.